น้องบอกรสชาติก็ได้ รสชาติเป็นยังไง
เพื่ออีก ของฟรีเนี่ยตั้งแซ่บ
ของฟรีตั้งแซ่บน้ำก็ยังแซ่บเลย
น้ำฟรียังแซ่บ
ขนาดน้ำฟรียังแซ่บ ปกติบ่ค่อยมีเลยในฮ้านเฝอฮ้านข้าวเปียกละอันได้น้ำฟรีแบบนี้นะ เนาะเพิ่นเพิ่นต้องขายค่ะนะต้องขายแบบเป็นตุกอันนี้ฮ้านเพิ่นยังให้ฟรีอยู่ตลาดลาวเนี่ย
ตีหนึ่งจอกนั้นละทีไอ้ทีห้าพัน
โอ้ทุกคนไข่นกกระจอกเทศ คือไข่ปลอมเนี่ยเนาะ อันนี้ไข่ เด้ มีแต่เท่านี้ง่ายๆแล้วก็ทาให้มันนั่นนั่นละกะไปกินได้เลยทามันสุกประมาณห้านาที ก็ได้ละ อ้อง ตำมักตองแซ่บๆ มาเด้อ สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้ซันนี่สิไปเวียกนอกก็คือซันนี่สิลงขายเนาะขายช่วยอัน การตลาดเนาะ อ่ามื้อนี้ซันนี่กับหมู่กับน้องๆเนาะสิพา สิพากันไปขายเนาะแต่ว่าเราจะไปขายอยู่ตลาดลาวแล้วก็หลังจากที่ขายแล้วเนาะซันนี่ก็สิพาคนเลาะเนาะ ไปเลาะซื้อเครื่องอยู่ตลาดเนาะเพื่อว่ามาแต่งกินเพราะว่าตอนแลงเนาะ ประมาณสี่ห้าโมงซันนี่สิไปสวน สิไปสวนซันนี่เนาะก็สิไปซื้อ อีหยังต่างๆไปแต่งกินเนาะเพราะว่าเราสิไปขุดสวนอีกสิไปขุดขุมโต ทุเรียนอีหยังอีกเนาะเพราะว่าเราสิไปตอนแลงเพื่อมันจึงบ่ร้อนหั้นนะเพราะว่ามีเวลาแล้วเราสิไปเนาะ ออกไปประมาณ สี่ห้าโมงนี่แหละเพราะว่าเราขายช่วงนั้นน่าจะแล้วล่ะ แล้วเราไปเจอกันอยู่ตลาดเลยเด้อทุกคน แนวเป็นตาแซ่บเฮ็ดอีหยังก่อนไป กบโลเลย
อันนั้นเป็นตัวอย่าง
ตัวเต่า
เต่าสมอง
ฮู้คือกัน น่าจะเป็นเต่า
บ่แม่นเต่าที่ตัวนั้นเต่า
เต่าหั่นแหละ
ตัวเท่าไหร่เต่า
ที่ไปซื้อซื้อไปปล่อยป่ะ
งับมืองับมือฟ้าบ่ห้องเลยนะ
ป่า โอ้เฮ็ดจังซี่เฮ็ดคืออันขายอยู่บ้าน กบธรรมชาติโลเท่าไหร่
อันนี้แซนซี่เลย
อันนี้แสนสาวอันนี้แสนสี่อันนี้กบเลี้ยงเหรอ โอ้อันแมงดาตัวสิบพัน จีจีขี่ควายป่ะ แม่แล้วขายจังไดอันนี้
จีน้อย
โล
ขายเป็นใช้ทานน้อยเจ้าพัน
สามได้สาม โอ้ ห้าพัน สามสามสาวพันว่ะ เอาให้สามหนึ่งเดซิลองเอาไปคั่วเบิ่งตอนนี้สิเอาอันนี้ไปคั่วเบิ่งทุกคน มาตลาดลาวจินูนหรือว่าจิจี
อันนั้นจีจีลูกอันตัวนี้จีนูนห้าสิบ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้จีนูนสามห้าสิบอันนี้
กูว่าตัวใหญ่แฮะอะจินูนี่อย่างคือตัวใหญ่แฮะ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ห้าสิบจีนูนนี่แหละ
มันสิบินนี่
จีนูนตุ้ย อันนี้จีนูนจอย
บ่ อันนี้กินกินนวลกินนูนที่บนนูนแล้วอันนี้
แตกละนี่ก็ได้
เออมีมัน
ตัวนี้ เออ ตัวนี้ห้าสิบพันบ่เคยกินจากเถื่อนี่ เคยกินแต่อันนี้นี่สิเอาไปคั่ว
อย่า เขาเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมเคยเห็นจินนูนใหญ่กว่านี้จากเกิด
แม่นสบะ
อยู่บ้านเฮาตัวนี้น้อย แบบเออสำนี้บ้านเฮานะ
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ นิดเขาซื้อจีนูน
เอาไปให้อย่างนี้
ไปคั่ว
พวกกินไหมวะ
เออไปทอดไปอหย่างกินจากไหนซีเสื้ออัน อันนั้น
ปิ้งกินเอาไปทอดกินก็ได้
พากันมาขาย เอฟ เต เต ฮัทแล้วก็มาซื้อพร้อมทุกคนมากับคนห้องการ มากับหมู
ขายกันไรเลยเนาะ
เออโลแล้วที่
โลเท่าไหร่ก่อนนิด
แสนสี่เราลดให้แสนสาม
แสน แสนสี่
สามตก
สามสามร้อยบาทสองร้อยกว่าบาท ป่าธรรมชาติก็มีจังหน่อยฉันนี่สิไปซื้อโตอัน อีหยังเกาะ กระปูไปใส่ตำมักต้อง นอลัน พากันมาเลาะขายช่วงพักผ่อนพากันมาซื้อของกินจังหน่อยก็สิเลาะอีก ที่ตอนนั้น
อันนี้กบเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงตัวนี้นะ
อ๋อ
ตัวนี้นะกบเลี้ยง
อันนี้มันป่าอีหยังนี่
โลเท่าไหร่กบเลี้ยง
นี่ปลาปากเนี่ย
ปลาปาก
ปากของตัว
มันปลาเขาเจ้าไปใส่อันมองดินน้ำเงือบน้ำของแล้วดึงออกมาเป็นพวงเป็นพวงอันปลาอย่าง
เออเออ
แล้วเขาไหลมองเอา
เออปลาไหลมองนะ
ปลาไหลมอง
มันก็ได้หลายปลา อันนี้เอิ้นบันกวน แต่เฮามา
มันกวนที่บอกกวนไผ่
เออ กองทัพ
แต่ว่าอย่ามันจะมากวนตอนกิน
<laughs> ขอกวนแน่ <laughs> กองทัพต้องเดินโดยท้องเนาะทุกคนเนาะเอามาขายแล้วก็มาแวะกินข้าวก่อนจะมาไปขายต่อ
ครับครับครับนี้ผมเน้นผมเน้นเซลล์เน้นซอบอย่างเดียว
<laughs> ทีมงานคุณภาพขายได้หลายหลายขาย เอฟ เต เต ฮัท
ลองชิมอ่ะ
เออเอาเลย น้องบอกรสชาติก็ได้ รสชาติเป็นยังไง
ผม
<laughs>
เอาเพื่ออีก บอกซีมาซีมาก็ว่าผม
เออ เออ แต่มัน <laughs> ร้านอันที่เรากินเนาะมันจะอยู่ใกล้กับร้านขายซีนเลยทุกคน มันก็จะมีกลิ่นหน่อยหนึ่งแต่ว่าเพิ่นขายอยู่ในตลาดเนาะมันต้องมีกลิ่นอยู่แล้ว เนี่ยเบิ่งตลาด อันนี้ข้าวเปียกอันนี้ เพิ่นมักใส่ขิงบ่เนี่ย เดี๋ยวทุกคนอยู่นี่มีน้ำฟรีอีกได้เนี่ย น้องชายเขาก็จัดเต็มที่เพราะว่าของฟรีเด้เนาะ
ขอเย็นๆก่อน ของฟรีเนี่ยตั้งแซ่บ
ของฟรีตั้งแซ่บน้ำก็ยังแซ่บเลยนะ
ขนาดน้ำฟรียังแซ่บ
ขนาดน้ำฟรียังแซ่บ ปกติบ่ค่อยมีแล้วได้ฮ้านเฝอฮ้านข้าวเปียกละอันได้น้ำฟรีแบบนี้นะ
ได้น้ำเป็นตุกแล้วก็ได้เงิน
เนาะ เพิ่นเพิ่นต้องขายค่ะนะต้องขายแบบเป็นตุกอันนี้ฮ้านเพิ่นยังให้ฟรีอยู่ตลาดลาวเนี่ยทุกคน
อันนี้ฟรีหนึ่งจอกนั้นละฟรีไอ้ฟรีห้าพัน
อ่า ฟรีหนึ่งจอกวะ อันนี้หมู ซื้อนิด อย่าพาวอิ่มเท่าใดยังของเอ้ยได้บุญนิ่ม
เอาอีกถ้วยหนึ่ง
เด้
อ้าว นี่มันไปมาทางนั้นจะ
มามามา ไปซื้อของดีแล้วว่ะ
ได้อย่างละ เอาไปให้อย่าง
แนวบำรุงสิไปเฮ็ดอันนั้นว่ะ
แล้วแล้ว สรุปแล้ว
สิไปเฮ็ดอีหยังก็ สุกี้ว่ะ บำรุงติ
เอาหมูสาวไก่
เออ อ่ามีอย่างแน่
มีหมูกับไก่
เอาหมูซะ เออเท่าใดหันธงเท่าใด
ขออนุญาต
โดย
อันนี้ก็
นี่เด้อทุกคนมีเหลืองซันนี่ซันนี่กินก่อนเขาจะสิกินแล้วปะเราก็จะสิเมือปะละเดี๋ยวเจ้าหน่อยสิพาทุกคนเลาะตลาดเด้อ เรียบร้อยแล้วทุกคนไปขายต่อ ป้าทุกคนไข่นกกระจอกเทศ ก็ไข่ปลอมเนี่ยเนาะ
อันนี้ใครแท้
เด้
แต่เนาะ
อืม เดี๋ยวเขาเบิ่งตัวนี้คือซีเมนของปากเซนแต่ว่าคือแพงแท้หั่นนะนี่เด้ลองถามมึงเด้ ทุเรียน ผู้ตาย ทุเรียนเธอด่าปลูกแล้วเสียมาขายกัน
ฮะสิปลูกทุเรียน
อ๋อสิปลูกทุเรียนไหน
คือสิคือสิปลูกง่าย
ปลูกยาก ใหญ่ดีเนาะเฮ็ดปวก เดี๋ยวนอนลัน นอนลันตัวปอกขายจังได อันนี้โลสิบห้า เดี๋ยวเลาะเบิ่งกัน โอ้ตายละ
โอ้ยเนาะเนาะเนาะเครื่องเย็นนี่เนาะเอาไป
มักต้องโลเท่าไหร่
ห้า
เอาให้ในโลหนึ่งเดี๋ยวทุกคนซื้อมักต้องไปตำเอาเดี๋ยวทุกคนซันนี่ซื้ออันปั่นมักแตงลายซันนี่บ่มักเอาใส่มะพร้าวแบบนี้เนาะบางเทื่อมันถึกมะพร้าวแก่แล้วบ่แซ่บก็เลยว่าเอาตัวล้วนแบบนี้มีอันนี้นำโอ้ยตัวนี้ตัวมีผมนี่แหละ
แก่
บ่แก่เอาอันนี้แน่เอาตัวอ่อนๆเอาเออเริ่มหิวข้าวแล้วเด้นี่เนาะมักมักตัวอ่อนๆน้อยๆมันจึงแซ่บมันเป็นฮอตโลแล้ววะกายแล้วสิวะอย่าง
นั้นทำ
อันจานเท่าไหร่
ไข่ สิบพัน
สิบพัน
อันนี้เก้าพัน
เอาให้ในเอาให้ในสองจานใส่จานละถุงซอกซอกมาตั้งโดนตอนแรกในห้องละเอาไปเฮ็ดเมนูอืมสิเฮ็ดอันสิเฮ็ดเมนูอันนี้เลย
เอาไว้หนึ่ง
ตัวนี้พันซีมแซ่บอ่ะตัวแองกินูมาข้อนี่ออมแล้วมันบ่ขายจังไดเอาหน่อยหนึ่งได้ผำทุกคนเฮ็ดกินตอนแรงนี่เลยเด้เมนูนี้ไข่มดก็มี มันต่างกันได้ตัวนี้มันผักหวาน อันนี้ตัวแม่นตัวนี้ผักหวานปลา
บ่ได้แห้วอันนี้นะเฮ็ดเฮ็ดอันนี้มัน
ซื้อผักแน่เมนูของเฮามื้อนี้เป็นผำนะทุกคนเฮาสิมาคั่วใส่ซี้นหมู ซี้นหมูซันนี่ก็สับแบบธรรมดาทำอิฐว่าสิคั่วละล่าใส่เกลือแป้งนัวหมักเผ็ดกระเทียมละล่าแต่ว่าลองใส่ซี้นหมูเบิ่งผ่านมาก็บ่เคยใส่จักเทื่อเนาะเป็นอันตัวซี้นหมูนี่นะแต่ว่าไปเบิ่งอยู่ใน YouTube เห็นเขาเจ้าใส่ก็เลยว่าสิลองใส่เบิ่งสิลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ขั้นตอนทำอิฐก็ใส่น้ำมันไป ซันนี่ซื้อมาสองถุง แล้วก็ซื้อมาเผื่อตัวนำ ซื้อมาสองถุงราคาถูกเนาะตัวนี้ ราคาสิบพันกีบ หลังจากที่คั่วหอมแล้วแล้วก็เอา หมูใส่ สับแบบสับหยาบๆเนาะบ่ได้อันนั้นหลาย <coughs> เริ่มละ คั่วนี่ให้มันสุกละ ตามด้วยผำ ผำจะเป็นแบบนี้เนาะ มันเป็นคล้ายๆคือเม็ดไข่ปลาเด้อทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นเขาจะเอิ้นสาหร่ายน้ำจืดบ่ สาหร่ายก็มันก็บ่ได้เป็นเส้นเนาะ มันเป็นมุนๆนะทุกคน มันเป็นคือไข่ปลา เราก็เอา เอาผำใส่เลยทุกคน หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ผักหอมนี่เราเอาผักบัวใส่แล้วก็ได้ ผักบัวเป็นผักบัวอัน ต้นหอมหั้นนะทุกคน เอามาซอยใส่ มีแต่เท่านี้ง่ายๆ แล้วก็ทาให้มันนั่นนั่นละกะไปกินได้เลย ถ้ามันสุกประมาณห้านาที ก็ได้ละ ตัวนี้ง่ายๆ เบิ่งไปเบิ่งมาคือเอาะเทา แต่บ่แม่นเดะนี่ ของดี เป็นตาแซ่บขนาด ซื้อไว้ให้ตัวอันหนึ่งละ ไว้ไปให้แม่เฮ็ดให้กิน ตัวก็คือสิบ่รู้เฮ็ดดอก ต่อไปเราก็ใส่ต้นหอมเนาะ เอาผักบัวใส่ ผักบัวใบ ถือว่าเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนนี่ เดี๋ยวจั่งซี้แล้วก็เอาข้าวเหนียวร้อนๆคุยใส่ โอ้ยแซ่บ ก็มีหลายแบบ มีหลายวิธีในการเฮ็ดเดะ แต่ว่าอันนี้อันคั่ว บางคนก็บ่ใส่อันซี้น มื้อนี้ลองใส่ซี้นเบิ่ง ไปเจอกันตอนกินเลยเด้อทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ໂຕຂຸດຈີ່ຂີ້ຄວາຍເນາະ ເອົາມາຮອດເຮືອນຕາຍໝົດ ເພາະວ່າซันนี่ไปเลาะอยู่ตลาดหั้นດົນເນາະ ເອົາປະໄວ້ໃນລົດແລ້ວມັນຮ້ອນຫັ້ນນະ ມັນຕາຍເບິດ ມີແຕ່ຊິມາລ້າງໄວ້ແລ້ວກໍຊິມາຈືນເລີຍທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ซันนี่ກຽມຊິຈືນແມງອັນນີ້ ເຮົາຈືນໃຫ້ມັນແຫ້ງໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວຈຶ່ງເອົາອອກມາ ມາໃສ່ລົດດີ ເອົາມາຄົງລົດດີໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວກໍກິນທຸກຄົນ ໂຕໃຫຍ່ໆນີ້ແມ່ນແມງຈີນູນ ທີ່ມັນ ມັນຢູ່ໃນອັນ ຊາມອັນນັ້ນເນາະ ສອງອັນ ສອງສາມໂຕ ໂຕໃຫຍ່ ແມງຈີນູນກໍແມ່ນອັນລາຄາຫ້າສິບພັນກີບ ອັນນີ້ຊາວພັນກີບ ໄດ້ຫຼາຍເດ ມັນເຫຼືອງເຫຼືອງ ໜ້າຈະແມ່ນເຫຼືອງໄຂ່ມັນ ຫຼືວ່າເຫຼືອງນ້ຳມັນມັນ ນ້ອງ ຕຳໝາກຕ້ອງແຊບໆ ມາເດີ້
ທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ ໃຜທີ່ມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດ like ກົດ share ກົດ Subscribe ໃຫ້ເດີ້ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ້ ສະບາຍດີ บ๊ายบาย.